สั่งหรือยังครับ พร้อมครับ พร้อมแล้วครับ ครับ โอเคครับอาจารย์อาจารย์เพชรมาจากหนองบุญมากครับ มาไกลมาแต่เช้าเลย ตอนนี้เรานัดกันเวลาหกล้อหมุนหกโมงครับ แต่ขณะนี้
หกโมงที่ไหนแล้วครับ
นู่นแหละ มันโมง
ตีห้าห้าสิบแปดแล้วครับ ครับ เหลือเวลาอีกสองนาทีครับ
เออเลยหกโมงแล้วเลยใครมาทีหลังอ่ะ
นี่พี่โจมาจากหนองบุญมากเลยครับ
ท่านโจอ๋อมามาบอก
สวัสดีครับสวัสดีครับทริปแรกไหมครับพี่
เอาสวัสดีครับทริปนี้ไม่พลาด
ไม่พลาดครับทริปนี้
นะ
เต็มยศมาเลยครับ เสื้อชมรมโอเค
เอาวิชาชีพล่างคุมกัน
นี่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 เสื้อเขาใส่แบบนี้ครับ
นี่ระวังนะน้องของพี่สองทีนะครับ
ภาพมันหายหมดเลย
รุ่นแรก
น้ำน้ำ
น้องตั้มพี่ไพรัตพี่ไพรัตยิงยาวมาจากสวัสดีครับมาจากสี่คิ้วนะครับ ครับ อันนี้มาไกลหน่อยครับ
สองโซนรั่วครับ
ต้นรั่วหลันละ BBCU นะครับมาไกลหน่อยครับวันนี้
สองโซนรั่วครับ
ตอนนี้จำนวนรถ นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดคันแล้วครับ เรารอสมาชิก
เออวิทวิทสมาย
ครับ
ดานแล้วก็นิโก้
อันนี้เราถ่ายไว้เป็นหลักฐาน เพราะว่าจะได้เป็นหลักฐานยืนยันนะครับ
กระทิงแดงอ่ะ
ในการกินกระทิงแดงของพวกเรา
สาม สามขวดแล้ว
ตีห้าห้าสิบเก้าแล้วครับ เหลืออีกแค่นาทีเดียว
กินวันเดียวไม่หมดด้วยกระทิงแดง
เฮ้ยอย่าพกไปกินนู่นเลย
ดูจาก
ได้วันละสองขวด
นี่ไงคืนนี้กินดูบอลอีก
ดูจากต้นทางแล้วไม่มี
นัดชิงนัดชิง ส่งอิตาลีไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยผมอะมั่นใจว่ะ
วี่แวว ของโมไซค์มาเลยครับนี่
ดูฟอร์มสเปนแล้วไม่ work
ทีมที่เป็นแชมป์คือ
นี่อามาในโฉมใหม่ครับ
ที่ได้ เป็นได้มาส่ง
ล้อเหลืองมาเลยครับวันนี้
ไม่รู้มีเหรียญกี่ใบนะ
ขับโฉมใหม่ใส่ล้อ RW ครับ
ทำไมจะคิดอย่างว่าจะได้
Modify เต็มที่สำหรับทริปนี้โดยเฉพาะ
ผมเผลอโยนทิ้งกันไปตรงนี้
โอ้วันนี้รถแต่ละคันเงาเงาๆทั้งนั้นครับ ล้างกันมาหมด
ข้อปอครับข้อปอครับ
นี่ครอบเบาะแรงครับครอบเบาะ ZX ในตำนานครับ
นี่นะ ถ้ามีเวลาทำวันอาทิตย์กลางวันนะ มันจะเจียได้มุมเลิกงานหกโมงไปถึงห้องทำนั่งทำทุ่มหนึ่งอ่ะ เจียแป๊ดแป๊ดเอ้ยมันมืดไง เหลี่ยมมันไม่ได้
อีกอย่างหนึ่งเสมาใกล้มาแล้วต้องเลยรีบเจียหน่อย
ปุ๊บ ช่วงนั้นเสมาใกล้จบเลยต้องรีบ
เสมาใกล้จบต้องรีบเจียหน่อย
เจียอยู่สามวันอ่ะ
แต่ตรงนี้ใช่ไหมพี่สอง
มันต้องลงไปอีก มันต้องลงนี่เซาะเนี่ย ให้มันบางให้มันกดลงไปไง มันจะเลื่อนของมันเองเลย
ไม่เอาสีนี้อ่ะ
มันเหลือสติ๊กเกอร์มันเหลือ
เหลือลองดูใช่อันนี้ลองนะผมไม่เอาจริงนะ
อ่า ลองลองดูอะรอย
สิบบอกหมดแล้ว
หกโมงแล้วครับ
เฮ้ยแต่เอาไดร์เป่ารีดแล้วโอเคเลยนะ
ตอนนี้ ก็ตามสัญญาครับสงสัยจะได้ไปกินกันกลางทางครับหกโมงพอดีเป๊ะเลยครับ นี่ครับ เอานาฬิกาตุ้ยเกินมาหนึ่งนาทีขนาดนาฬิกาผมว่าช้าๆ เกินมาสองนาทีแล้วครับ
แฟนนี่ก็เอกไปด้วย